ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็หลายๆคนฉลองปีใหม่กันเรื่อยๆละนะครับ ครั้งวันที่สองผมก็แนะนำแนวทางเส้นทางใหม่ ในแนวทางของผมเนาะ ก็คือให้กลับมาสู่ตัวเอง เมื่อปีที่แล้ว เราให้ความรู้แห่งจิตหนึ่ง แห่งการเป็นพระพุทธพระเจ้าพระนิพพาน ณ จิตปัจจุบันไปแล้ว เราตื่นรู้ในตัวเองแล้ว นี่คือมิติห้านะครับ ในวาระกิจต่อไปคือการเคลื่อนตัวจากมิติห้าสู่มิติหก คือการรู้สึกเต็มและมีก่อน เป็นก่อน รู้สึก เราต้องรู้สึกเป็นก่อนนะ เป็นสิ่ง